สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง VOA ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2566 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งวันนี้มีดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณทรงพจน์สุภาผล ร่วมดำเนินรายการนะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ อิสราเอลยกระดับต่อสู้ในกาซาและเลบานอน เดือดอีกคู่เมื่อจีน-ฟิลิปปินส์ต่างโทษอีกฝ่ายปมเรือเฉี่ยวชนในทะเลจีนใต้ เกาหลีใต้ญี่ปุ่นสหรัฐร่วมซ้อมรบทางอากาศครั้งแรก จีนสั่งตรวจสอบ ฟ็อกซ์คอน ปมภาษีและที่ดิน ส่วนเสริมข่าววันนี้จับตา ‘หวัง อี้เยือนวอชิงตัน บนจุดยืนอันแตกต่างของจีนและสหรัฐในวิกฤตโลก และส่งท้ายกันที่สาดสีในเซฟโซน ไอเดียโยนความเครียดทิ้งแบบใหม่ในสหรัฐ จะเป็นอย่างไรรอติดตามได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ เริ่มต้นกันที่วิกฤตอิสราเอลกับ
ครับ
ทางฮามาสนะคะซึ่งหลายฝ่ายก็เริ่มกังวลว่าสถานการณ์จะลุกลามรุนแรงในตะวันออกกลางหรือเปล่า
อือฮึ
ซึ่งวันนี้คุณทรงพจน์มีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังด้วย
ใช่ครับ ก็เป็นความกังวลนะฮะว่าสงครามครั้งนี้เนี่ยจะลุกลามออกไปยังประเทศอื่นๆที่อยู่ในตะวันออกกลางนะครับ หลังจากที่สหรัฐออกมาเตือนว่ามีความเสี่ยงอย่างมีนัยสำคัญต่อผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาคตะวันออกกลางในช่วงที่อิสราเอลยกระดับการโจมตีกาซาและปะทะกับเลบานอนด้วยนะครับกองทัพอิสราเอลเดินหน้าโจมตีที่ฉนวนกาซาซีเรียและบริเวณพรมแดนอิสราเอลเลบานอนในชั่วข้ามคืนของวันอาทิตย์ กระทรวงสาธารณสุขกาซาระบุว่ามีชาวปาเลสไตน์ 266 คน รวมถึงเด็ก 117 คน เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลในกาซาในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ซีเรียนะฮะมีรายงานว่าขีปนาวุธของอิสราเอลถล่มสนามบินดามัสกัสและอเลปโปในช่วงเช้าวันอาทิตย์ทำให้ทั้งสองสนามบินต้องหยุดให้บริการและมีเจ้าหน้าที่สนามบินเสียชีวิต 2 คนตามการเปิดเผยของสื่อทางการซีเรียนะครับ ไปทางตอนเหนือของอิสราเอลกับเลบานอนนะฮะกลุ่มติดอาวุธเฮสบอลลาปะทะกับกองทัพอิสราเอลเพื่อเป็นการสนับสนุนกลุ่มฮามาสถือเป็นเหตุปะทะรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2006 ซึ่งเป็นช่วงที่ความรุนแรงบริเวณพรมแดนยกระดับขึ้นนะครับทางอิสราเอลประกาศในวันอาทิตย์ให้เพิ่มการอพยพประชาชน 14 พื้นที่ใกล้กับเลบานอนและซีเรียแล้ว ทางนายกรัฐมนตรีของชาวปาเลสไตน์นะครับเรียกร้องประชาคมโลกให้สร้างแนวหน้าเพื่อหยุดยั้งการโจมตีของอิสราเอลต่อกาซาและเปิดทางให้ความช่วยเหลือที่จำเป็นเข้าถึงพื้นที่ประสบภัย ทางด้านรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐนะครับลอยออสตินและรัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีบริงเคนให้สัมภาษณ์เมื่อวันอาทิตย์ว่าสหรัฐมีความกังวลว่าสงครามอิสราเอลกับฮามาสจะขยายวงกว้างในตะวันออกกลางอย่างมีนัยสำคัญนะครับและว่าสหรัฐมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตนเองและจะไม่ลังเลที่จะตอบโต้เพื่อปกป้องพลเมืองของสหรัฐ อิสราเอลเตรียมกำลังพล 300,000 นายรอบฉนวนกาซาสำหรับการบุกภาคพื้นดินนะครับและเมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงแผนการขั้นต่อไปพลเรือตรีแดเนียลฮากาลีโฆษกกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าอิสราเอลจะยกระดับการโจมตีทางตอนเหนือของกาซาเพื่อเตรียมการสำหรับขั้นต่อไปของสงครามด้วยนะครับคุณนิติการ
ค่ะและเมื่อวันเสาร์นะคะมีการประชุมสุดยอดว่าด้วยความขัดแย้งอิสราเอลฮามาสแต่ปรากฏว่าประสบกับความล้มเหลวค่ะในการบรรลุข้อตกลงในการควบคุมความรุนแรงของสงครามไม่ให้ลุกลามไปทั่วตะวันออกกลางนะคะเพราะว่าผู้นำชาติอาหรับก็ออกมาประณามการโจมตีอิสราเอลต่อกาซาซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนกว่า 4,000 คนในกาซาและกว่า 1 ล้านคนต้องพลัดถิ่นระหว่างที่ชาติตะวันตกนะคะออกมาเรียกร้องให้มีการปกป้องพลเรือนผู้บริสุทธิ์ส่วนอิสราเอลก็ไม่ได้เข้าร่วมการประชุมดังกล่าวนะคะ เส้นทางขนส่งข้ามพรมแดนราฟาของอียิปต์ไปยังฉนวนกาซาตอนนี้มีการเปิดให้เข้าออกได้แล้วนะคะเมื่อวันเสาร์เป็นครั้งแรกค่ะนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสปะทุขึ้นเมื่อ7ตุลาคมโดยมีขบวนรถบรรทุกขนส่งอาหารน้ำยารักษาโรคและสิ่งของจำเป็นไปให้กับผู้คนในกาซานะคะตอนนี้ก็เข้าถึงไปแล้ว17คันเมื่อวันอาทิตย์คุณทรงพจน์และก็ยังมีอีก20คันที่จะเข้าถึงพื้นที่ในกาซาในวันจันทร์นะคะแต่ว่าทางการปาเลสไตน์ออกมาแสดงความผิดหวังบอกว่ากาซาไม่ได้รับเชื้อเพลิงเพิ่มเติมอันนี้ก็เป็นข้อกังวลของทางการปาเลสไตน์นะคะ
อืมครับ ครับ
อีกเรื่องนึงคือประเด็นการชุมนุมประท้วงที่เกิดขึ้นทั่วโลกตอนนี้ก็ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่
ใช่ ใช่ ก็ต้องบอกว่าลุกลามออกไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการชุมนุมประท้วงนะฮะทาง กรุงเบอร์ลินนะครับเยอรมนีและกรุงลอนดอนอังกฤษเนี่ยมีผู้คนออกมารวมตัวในวันอาทิตย์เพื่อต่อต้านการเหยียดชาวยิวและสนับสนุนอิสราเอลนะครับในระหว่างที่การเดินขบวนเพื่อสนับสนุนปาเลสไตน์ก็ดำเนินต่อไปในหลายพื้นที่ทั่วโลกด้วย ผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับปักหลักด้านหน้าประตูบรันเดนบวร์กพร้อมถือธงชาติอิสราเอลหรือโปสเตอร์พร้อมภาพของผู้ที่ถูกจับกุมไปกว่า200คนโดยกลุ่มฮามาสส่วนที่กรุงลอนดอนมีการชุมนุมที่จัตุรัสทราฟัลการ์เพื่อกดดันให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันเช่นกันนะครับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสสร้างความตึงเครียดไปทั่วโลกทำให้ชุมชนชาวยิวและชาวมุสลิมเผชิญกับภัยคุกคามทางการอังกฤษระบุว่ามีรายงานคดีที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านชาวยิวเพิ่มขึ้น 13 เท่าในเดือนตุลาคมนะครับขณะที่คดีอาชญากรรมจากความเกลียดชังชาวมุสลิมก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเช่นกัน
อืม ค่ะ
การชุมนุมที่อังกฤษและเยอรมนีเมื่อวันอาทิตย์นั้นมีขึ้น1วันหลังจากที่ผู้ชุมนุมสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ประมาณ 100,000 คน ออกมาเดินขบวนทั่วกรุงลอนดอนนะครับเพื่อเรียกร้องให้อิสราเอลยุติการโจมตีกาซาเช่นเดียวกับในหลายพื้นที่ทั่วยุโรปเมื่อวันเสาร์ทั้งที่อิตาลีสเปนฝรั่งเศสเยอรมนีตุรกีคอสโซโวออสเตรเลียรวมไปถึงที่นครลอสแอนเจลิสและนครฮิวสตันในสหรัฐด้วยนะครับ ส่วนที่กรุงซาราเยโวที่บอสเนียนะครับก็มีผู้คนออกมาแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกับชาวปาเลสไตน์ในกาซาและที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียนะครับผู้คนประมาณ 3,000 คนออกมาชุมนุม Freedom for Palestine เพื่อสนับสนุนชาวปาเลสไตน์แล้วก็มีการจัดการรวมตัวสวดมนต์ด้านหน้าสถานทูตสหรัฐในมาเลเซียเพื่อกดดันสหรัฐที่สนับสนุนอิสราเอลด้วยทางการในกาซาบอกนะครับว่ามีผู้เสียชีวิตกว่า 4,000 คน 4,600 คนนะครับนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสปะทุขึ้นส่วนอิสราเอลบอกว่ามีผู้เสียชีวิตมากกว่า 1,400 คนในอิสราเอลครับ
ค่ะจากฝั่งตะวันออกกลางนะคะเดี๋ยวขยับกลับมาที่ฟากฝั่งเอเชียโดยเฉพาะพิกัดในทะเลจีนใต้นะคะกลับมาตึงเครียดอีกครั้งโดยเฉพาะคู่กรณีอย่างจีนกับฟิลิปปินส์นะคะก็มีประเด็นกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทางจีนและฟิลิปปินส์ก็กล่าวโทษกันไปมาค่ะเกี่ยวกับประเด็นของเรือทั้งสองประเทศที่เฉี่ยวชนกันบริเวณน่านน้ำพิพาทในทะเลจีนใต้นะคะหลังจากกองเรือของจีนนั้นปิดทางเรือเสบียงของกองทัพฟิลิปปินส์ไปเมื่อวันอาทิตย์นะคะรอยเตอร์รายงานว่าจีนและฟิลิปปินส์มีการเผชิญหน้าระหว่างกันในทะเลจีนใต้หลายต่อหลายครั้งค่ะในช่วงไม่กี่เดือนมานี้โดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้กับบริเวณแนวสันดอนสกาโบโรโชที่เป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะสแปรตลีย์ในทะเลจีนใต้นะคะหนึ่งในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งมากที่สุดในเอเชียเลยก็ว่าได้การเผชิญหน้ากันครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อฝั่งฟิลิปปินส์ส่งเรือขนเสบียงไปให้กับทหารที่ประจำการในเรือรบสมัยสงครามโลกครั้งที่2 BRP Sierra Madre ที่ปักหลักอยู่บริเวณสันดอนดังกล่าวทางยามชายฝั่งของจีนจึงส่งเรือเข้าไปปิดกั้นภารกิจการเติมเสบียงของทางฟิลิปปินส์ทันทีเมื่อช่วงเช้าวันอาทิตย์ค่ะทางการฟิลิปปินส์ระบุว่าเหตุเรือเฉี่ยวชนเมื่อวันอาทิตย์เกิดขึ้นระหว่างภารกิจจัดส่งเสบียงที่ทำเป็นปกติโดยกองทัพและก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งในภารกิจเดียวกันนี้ที่ฟิลิปปินส์ระบุว่าท่าเรือยามชายฝั่ง ถูกเรือติดอาวุธของจีนเข้าชนซึ่งการกระทำเหล่านี้ของยามชายฝั่งจีนถือว่ากระทบต่อความปลอดภัยของลูกเรือฟิลิปปินส์ ทางเจ้าหน้าที่ยามชายฝั่งจีนค่ะบอกว่ามีการเฉี่ยวชนเล็กน้อยระหว่างเรือของตนกับเรือฟิลิปปินส์ระหว่างที่ยามชายฝั่งจีนมีความชอบธรรมในการปิดทางเดินเรือฟิลิปปินส์ในการขนส่งวัสดุก่อสร้างที่ผิดกฎหมายไปยังเรือรบของฟิลิปปินส์นะคะทางรัฐบาลกรุงมะนิลาตอบโต้ค่ะด้วยการประณามในระดับที่รุนแรงที่สุดต่อการปิดกั้นที่อันตรายของเรือจีนโดยกองกำลังเฉพาะกิจของฟิลิปปินส์ตะวันตกมีการระบุในแถลงการว่าการกระทำที่อันตรายขาดความรับผิดชอบและผิดกฎหมายของจีนถือเป็นการละเมิดอธิปไตยสิทธิและขอบเขตอำนาจของฟิลิปปินส์นะคะ แต่ว่ายามชายฝั่งจีนก็ระบุในแถลงการอีกเช่นกันว่าเรือฟิลิปปินส์เพิกเฉยต่อคำเตือนหลายครั้งของฝั่งจีนและข้ามผ่านส่วนหัวเรือของจีนและจงใจยั่วยุให้เกิดการชนกันโดยบอกว่าพฤติกรรมของฟิลิปปินส์ละเมิดกฎระเบียบระหว่างประเทศในการหลีกเลี่ยงการชนกันทางทะเลและคุกคามความปลอดภัยในการเดินเรือของจีนนะคะที่ผ่านมารัฐบาลปักกิ่งได้อ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่ทะเลจีนใต้เกือบทั้งหมดค่ะรวมถึงพื้นที่เศรษฐกิจที่ครอบคลุมบรูไนอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์และเวียดนามและในปี 2016 นะคะศาลอนุญาโตตุลาการถาวรระหว่างประเทศระบุว่าคำกล่าวอ้างของจีนนั้นไม่มีหลักฐานนะคะในวันอาทิตย์กระทรวงการต่างประเทศจีนออกมาเคลื่อนไหวนะคะระบุว่าจีนยังคงรักษาความอดทนอดกลั้นอย่างมากต่อประเด็นที่เกิดขึ้นนี้นะคะแล้วก็บอกว่าจะยังเดินหน้าใช้มาตรการที่จำเป็น ทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะเพื่อปกป้องอธิปไตยในดินแดนของตน แล้วก็มีท่าทีจากนานาประเทศด้วยนะคะคุณทรงพจน์สหรัฐก็แสดงการสนับสนุนฟิลิปปินส์และประณามการขัดขวางภารกิจเสริมกำลังทางกฎหมายของ
ครับ อืม ครับ
ฟิลิปปินส์นะคะขณะที่แคนาดาและญี่ปุ่นนะคะก็มีการเคลื่อนไหวสนับสนุนและแสดงความกังวลกับเหตุการณ์เผชิญหน้าดังกล่าวด้วยเช่นกันนะคะ
ครับ
เกี่ยวเนื่องกับจีนค่ะแต่ว่าจะกลับมาที่สหรัฐแล้วเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะคะมีแผนที่จะเดินทางเยือนกรุงวอชิงตันในเดือนนี้เพื่อที่จะหารือในหลายประเด็นกับทางเจ้าหน้าที่ของอเมริกันนะคะท่ามกลางจุดยืนที่แตกต่างกันของสองประเทศตั้งแต่ประเด็นสงครามความขัดแย้งในยูเครนนะคะความขัดแย้งของอิสราเอลและฮามาสก็เป็นประเด็นใหม่ที่ต้องมีการถกเถียงกันด้วยและคุณทรงพจน์มีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังค่ะ
อืม ใช่ครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยจุดร้อนๆเนี่ยหลายจุดนะฮะของโลกทั้งยูเครนทั้งตะวันออกกลางและตอนนี้ที่คุณ นิติการเพิ่งรายงานไปก็คือทะเลจีนใต้ก็มีการกระทบกระทั่งกันด้วยดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นทั้งหมดนะฮะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีน
ค่ะ
‘หวัง อี้ ที่จะมาเยือนสหรัฐเยือนกรุงวอชิงตันในภายในเดือนนี้เนี่ยจะนำมาหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอเมริกานะครับ ยังรวมถึงเรื่องของการป้องกันความขัดแย้งทางทหารที่อาจเกิดจากอุบัติเหตุทางอากาศด้วยหลังจากที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐมีรายงานว่าพบเครื่องบินทหารของจีนกระทำการสุ่มเสี่ยงและอันตรายเพิ่มขึ้นในช่วง2ปีที่ผ่านมานะครับ ยังมีเรื่องของปัญหาการระบาดของยาเฟนทานิลในอเมริกาด้วยนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญด้วย
อืม
เมื่อวันพฤหัสบดีนะครับประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงออกมากล่าวถึงสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาเป็นครั้งแรกนะครับคุณนิติการ
ค่ะ
โดยยืนยันสนับสนุนการหยุดยิงในทันทีและจัดตั้งรัฐอิสระปาเลสไตน์ซึ่งเชื่อว่าเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในการยุติความขัดแย้งครั้งนี้ในมุมมองของจีนนะครับ ท่าทีของผู้นำจีนก็สร้างความไม่พอใจให้กับหมู่เจ้าหน้าที่อิสราเอลซึ่งยืนยันว่าอิสราเอลมีสิทธิ์ในการปกป้องตนเองจากการโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัวของกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมสังหารผู้คนกว่า 1,400 คนทางภาคใต้ของอิสราเอล ทางด้านสหรัฐนะครับก็แสดงความประสงค์ให้รัฐบาลกรุงปักกิ่งเนี่ยช่วยสื่อสารกับประเทศต่างๆโดยเฉพาะในตะวันออกกลางเพื่อป้องกันไม่ให้สงครามครั้งนี้ลุกลามออกไป แมทธิว มิลเลอร์นะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าหากจีนสามารถทำอะไรบางอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีแต่ตนไม่คิดว่าเป้าหมายของสหรัฐจะสอดคล้องกับข้อเสนอเรื่องการหยุดยิงของจีนนะครับโฆษกมิลเลอร์บอกว่าเราคิดว่าขณะนี้การไกล่เกลี่ยกับฮามาสไม่ใช่แนวทางที่เหมาะสม ที่ผ่านมานะครับจีนไม่ได้จัดว่ากลุ่มฮามาสนั้นเป็นกลุ่มก่อการร้ายแต่เป็นผู้แทนอย่างถูกต้องของชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาซึ่งต่างจากชาติตะวันตกที่บอกว่ากลุ่มฮามาสเป็นกลุ่มก่อการร้าย
ค่ะ
นอกจากเรื่องจุดยืนในสงครามที่ต่างกันแล้วนะครับคาดว่าผู้แทนของสหรัฐกับจีนจะหารือกันเรื่องปัญหาการระบาดของยาเฟนทานิลในสหรัฐด้วยนะครับโดยเมื่อต้นเดือนนี้นะครับสวชักชูเมอร์ผู้นำพรรคเดโมแครตในวุฒิสภาสหรัฐเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งและได้พบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในประเด็นที่เกี่ยวกับยาเฟนทานิลที่ว่านี้ด้วยนะครับก็เป็นยาแก้ปวดที่มีส่วนผสมของฝิ่นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาการระบาดแล้วก็เสพติดในหมู่ประชาชนอเมริกันจำนวนมากสวชูเมอร์กล่าวถึงปัญหานี้ว่าเราขอร้องให้ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยทำงานร่วมกับสหรัฐเพื่อสกัดการไหลทะลักเข้ามาของสารเคมีจากจีนที่ถูกนำไปใช้ในการผลิตยาเฟนทานิลที่กำลังเกิดวิกฤตในอเมริกานะครับเราขอให้ประธานาธิบดีสีเปิดช่องทางการสื่อสารเพื่อยับยั้งสารเคมีตั้งต้นดังกล่าวนะครับนั่นก็เป็นคำพูดของสวชักชูเมอร์อย่างไรก็ตามบอนนี่เกลเซอร์นะครับแห่งโครงการอินโดแปซิฟิกที่สถาบันเจอร์มันมาร์แชลฟันในสหรัฐกล่าวกับ
อืม
VOA ว่าความสัมพันธ์ของจีนกับสหรัฐในปัจจุบันเนี่ยกำลังขาดความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันและก็เต็มไปด้วยการแข่งขันนะครับซึ่งเชื่อว่าจีนยังคงลังเลที่จะให้ความร่วมมือกับสหรัฐไม่ว่าในเรื่องใดก็ตามจนกว่าจะมีความชัดเจนระหว่างกันมากกว่านี้นะครับ การเยือนกรุงวอชิงตันของรัฐมนตรี ‘หวัง อี้ครั้งนี้นะครับคุณนิติการก็
ค่ะ
ยังถูกมองว่าเป็นการปูทางไปสู่การประชุมระดับสุดยอดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีโจไบเดนนะฮะที่คาดหมายว่าอาจจะมีขึ้นในเดือนหน้าระหว่างการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกที่นครซานฟรานซิสโกด้วยครับ
ถ้าเกิดขึ้นตามที่คาดหวังกันนะคะก็จะเป็นการพบกันครั้งแรกเลยท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดเพราะว่า 2ผู้นำเนี่ยก็มีการพลาดกันไปครั้งหนึ่งในเวที
ใช่
G20 ครั้งก่อนนั้นนะคะที่อินเดียขอบคุณมากค่ะคุณทรงพจน์ค่ะมาฟังข่าวกันต่อนะคะเกี่ยวเนื่องในเอเชียค่ะเกาหลีใต้ก็เปิดเผยว่าได้ซ้อมรบทางอากาศร่วมกับทั้งญี่ปุ่นและสหรัฐเมื่อวันอาทิตย์นะคะใกล้กับบริเวณคาบสมุทรเกาหลี
ใช่ ครับ
นับเป็นความร่วมมือทางการทหาร 3 ฝ่ายของทั้ง 3 ชาตินะคะ โดยรอยเตอร์รายงานว่ากองทัพอากาศเกาหลีใต้ระบุในแถลงการณ์เมื่อวันอาทิตย์ว่าการซ้อมรบทางอากาศนั้นมุ่งเป้าไปที่การเสริมสร้างศักยภาพในการรับมือกับภัยคุกคามจากนิวเคลียร์และขีปนาวุธของเกาหลีเหนือค่ะ โดยการซ้อมรบดังกล่าวมีการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ B-52 ของกองทัพสหรัฐ และมีการใช้เครื่องบินขับไล่ของทั้ง 3 ชาติในการซ้อมรบร่วมด้วยนะคะเมื่อเดือนสิงหาคมที่แคมป์เดวิดในสหรัฐผู้นำญี่ปุ่นเกาหลีใต้และสหรัฐเห็นชอบที่จะจัดการซ้อมรบประจำปีร่วมกันของทั้ง 3 ประเทศนะคะและมีการจัดตั้งสายด่วนระหว่างกันเพื่อที่จะใช้ในการสื่อสารในช่วงเวลาวิกฤตต่างๆด้วยสำหรับการซ้อมรบทางอากาศเมื่อวันอาทิตย์นะคะก็เป็นความพยายามล่าสุดของรัฐบาลกรุงวอชิงตันค่ะที่จะกระชับความสัมพันธ์ท่ามกลางความตึงเครียดจากเกาหลีเหนือและอิทธิพลของจีนในภูมิภาคนะคะและในวันอาทิตย์เช่นเดียวกันคุณทรงพจน์กองทัพเรือเกาหลีใต้และสหรัฐได้เสร็จสิ้นการซ้อมรบต่อต้านเรือดำน้ำในชื่อ Silent Shark นะคะตามการเปิดเผยของกองทัพเรือเกาหลีใต้ค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะเข้าไปรับฟังหรืออ่านรายงานของเรากันได้อีกครั้งทางเว็บไซต์ voathai.com นะคะติดตามเราผ่านทางช่องทางหลากหลายมากขึ้นบนโลกออนไลน์นะคะทั้ง Facebook Instagram X และ YouTube แล้วเรามี Spotify ให้ได้ติดตามกันด้วยค่ะ มาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจกันสั้นๆนะคะคุณทรงพจน์
ครับ ใช่ครับ ก็เป็นสำนักข่าวรอยเตอร์สนะครับรายงานโดยอ้างข้อมูลของสื่อ Global Times ของทางการจีนที่เปิดเผยเมื่อวันอาทิตย์นะครับ ว่าบริษัท Foxconn ของไต้หวัน ซึ่งเป็นผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือ iPhone ให้กับบริษัท Apple นั้นเผชิญกับการตรวจสอบด้านภาษีในประเทศจีนนะครับ เนื่องจากต้องสงสัยว่าละเมิดกฎหมายและข้อบังคับนะครับ นอกจากนี้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติจีนยังได้เข้าตรวจสอบที่ดินที่บริษัท Foxconn ใช้ในมณฑลเหอหนาน เหอเป่ย รวมถึงพื้นที่อื่นในจีนด้วย แต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องการสอบสวนและกรอบเวลาในการตรวจสอบนี้นะครับ บริษัท Foxconn ออกแถลงการณ์โดยไม่กล่าวถึงข้อกล่าวหาเหล่านั้น โดยบอกว่าบริษัทจะให้ความร่วมมือกับทางการจีนในภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และบริษัทยึดถือการปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับในทุกประเทศทั่วโลกที่บริษัทดำเนินธุรกิจเป็นหลักการพื้นฐานขององค์กรนะครับ จางเหวินเชิงจากไต้หวัน Research Institute แห่งเซียเหมิน University ระบุกับสื่อ Global Times ด้วยนะครับว่าการตรวจสอบทางบัญชีกับบริษัทย่อยและการใช้ที่ดินในจีนนั้นเป็นขั้นตอนปกติ และสามารถบังคับใช้กับบริษัทที่ทางการจีนต้องสงสัยว่าละเมิดกฎหมายและมาตรการของทางการจีนครับ
ค่ะไปกันที่เรื่องราวของโรคระบาดกันบ้างนะคะมีช่วงหนึ่งเราก็กังวลเรื่องของไวรัสซิก้า
ใช่
ล่าสุดนะคะนักวิจัยอเมริกันได้เริ่มต้นการให้อาสาสมัครรับเชื้อไวรัสตัวนี้ซึ่งเป็นหนึ่งในขั้นตอนของการศึกษาโรคชนิดนี้รวมถึงการพัฒนาหนทางในการรักษาโรครวมทั้งการพัฒนาวัคซีนด้วยนะคะการศึกษาที่รู้จักกันในชื่อว่าโมเดลการติดเชื้อแบบควบคุมในมนุษย์เป็นที่ถกเถียงกันอย่างหนักในวงการวิทยาศาสตร์ค่ะเนื่องจากว่าไวรัสซิก้านั้นมีความเสี่ยงกับผู้ที่เข้าร่วมและก็เป็นโรคที่ยังไม่มีการรักษาได้นะคะแต่ทางหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐและองค์การอนามัยโลกก็ออกมารับรองโมเดลการทดสอบนี้นะคะซึ่งพัฒนาโดยทีมวิจัยจาก Johns Hopkins Bloomberg School of Public Health ว่ามีความปลอดภัยและมีความสำคัญทางวิทยาศาสตร์ในการศึกษาครั้งนี้นะคะเขาก็จะใช้วิธีคือนำไวรัสซิก้า2สายพันธุ์มาทดสอบกับอาสาสมัครหญิง 20 คนที่ไม่ได้ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรและในการทดสอบขั้นต่อไปก็คือจะนำไปทดสอบกับอาสาสมัครชายค่ะคุณทรงพจน์เพราะว่าไวรัสชนิดนี้สามารถแพร่เชื้อผ่านการมีเพศสัมพันธ์ได้นั่นเองนะคะคือไวรัสซิก้าเป็นไวรัสที่มียุงเป็นพาหะนำโรคแต่ว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ยมักจะไม่มีอาการรุนแรงหรือไม่แสดงอาการแต่ว่าในการระบาดครั้งใหญ่เมื่อปี
ครับ อืม ครับ
2015 และ 2016 นั้นไวรัสซิก้าเนี่ยเป็นอันตรายต่อสตรีมีครรภ์และอาจทำให้ทารกมีภาวะพิการโดยกำเนิดอย่างเช่นภาวะศีรษะเล็กนั่นเองจนถึงเวลานี้ยังไม่มีวัคซีนหรือว่าแนวทางการรักษาไวรัสชนิดนี้ได้นะคะแล้วก็การระบาดใหญ่ในทวีปอเมริกาก็จบลงไปก่อนที่จะมีการพัฒนาวัคซีนขึ้นมาได้ทันปีที่แล้วนี่มีคนติดในทวีปอเมริกาอยู่ที่ราว
อืมใช่
40,000 รายเท่านั้นเองนะคะซึ่งทางองค์การอนามัยโลกก็บอกว่ายังไม่นิ่งนอนใจเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ารูปแบบการแพร่ระบาดเนี่ยจะเป็นอย่างไรและแนวทางการรักษารวมถึงวัคซีนก็ยังไม่ได้ถือกำเนิดด้วยและสิ่งที่ต้องกังวลต่อไปนะคุณทรงพจน์
ครับ
ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศผิดธรรมชาตินี่แหละที่จะมีแนวโน้มเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้การระบาดของไวรัสชนิดนี้รุนแรงขึ้นตอนนี้ก็เจอแล้วนะคะใน 91 ประเทศทั่วโลกแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะ
Voice of America, VOA, Washington.
ตั้งแต่เปิดรายการมาจนถึงเกือบจะช่วงสุดท้ายแล้วเนี่ยเจอแต่เรื่องเครียดๆนะ
อืม
หลายคนก็อยากจะหาวิธีในการคลายเครียดตามสไตล์นะคะแต่ว่าล่าสุดนะคะในรัฐเวอร์จิเนียไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงวอชิงตันนี่มีแนวทางการระบายความเครียดที่เป็นการปลดเปลื้องความกังวลใจแล้วก็เรียกว่าเรียกจิตวิญญาณของจิตรกรกลับขึ้นมาอีกครั้งนะคะซึ่งคุณคมสันศรีธนวิบูลชัยมีรายละเอียดของเรื่องนี้มานำเสนอค่ะ
ที่เมืองเมนาซัสทางตอนเหนือของรัฐเวอร์จิเนีย มีบริการพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการระบายความเครียดผ่านการสาดสี เมื่อเข้ามาในห้อง Splatter Paint Room ทุกคนจะต้องใส่ชุดบอดี้สูทคลุมตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า สวมแว่นตาป้องกัน ก่อนที่จะละเลงสีที่ชอบ ลงบนผ้าใบขนาด 16 คูณ 20 นิ้ว แม้ว่าผู้ใช้บริการอาจจะเลือกสีตามตัว แต่เชื่อว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ที่สร้างสรรค์ไม่เหมือนใคร และสำคัญที่สุดก็คือได้ระบายความเครียดที่อยู่ภายในออกมา
You can use it still as stress relief, but it's just a safe space for paint to get everywhere.
ราเชล เบลลี่ผู้จัดการ Splatter Paint Room กล่าวว่า คุณสามารถใช้มันเพื่อคลายเครียด มันเป็นแค่พื้นที่ปลอดภัยที่จะละเลงสีไปตรงไหนก็ได้ หลังสวมชุดและแว่นตาป้องกันเหล่าจิตรกรที่พร้อมจะระบายความเครียดจะได้รับสีจำนวน 6 ขวด พร้อมด้วยถ้วย 1 ใบสำหรับผสมสี พวกเขามีเวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงภายในห้อง โดยที่จะสามารถสาด ป้าย หรือละเลงสีอย่างไรก็ได้ตามใจชอบ
Some people have the Jackson Pollock's influence. Some people have the Mark Rothko.
เดนเวอร์ มาติเนส พนักงานของ Splatter Paint Room เผยว่าได้เห็นถึงศิลปะภายใต้สีที่เลอะเทอะเหล่านี้ โดยยกตัวอย่างผู้มาใช้บริการบางรายได้รับอิทธิพลการละเลงสีจากจิตรกรชื่อดังระดับโลก ห้องละเลงสีนี้นะครับเหมาะทั้งสำหรับผู้ที่ต้องการระบายความเครียด หรือพลังงานด้านลบในจิตใจ รวมไปถึงบางรายอาจใช้เป็นพื้นที่ในการรังสรรค์งานศิลปะที่ไร้ข้อจำกัด
I mixed some colors. I got a great orange, a great light blue, and just I wanted to get it on the map
เกรกเพอร์ รี่ผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่และมาใช้บริการเป็น
in swirls and in tops and in
ครั้งแรกเล่าว่าได้ผสมสีส้มและสีฟ้า
whippets and everything.
อ่อนเธอ
So a great working abstract art
อยากจะสะบัดสี เป็นวงไปรอบๆ
for this moment.
ฟาดสีลงบนพื้นห้อง หรือแม้กระทั่งใช้เทคนิคอื่นๆแต่สิ่งนี้คืองานศิลปะแบบนามธรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน
Art for this moment.
ตามรายงานชี้ว่าผู้มาใช้บริการนี้มีตั้งแต่กลุ่มเด็กเล็กไปจนถึงกลุ่มผู้สูง อายุ
And we have some people come for the corporate groups that just want to make something together, team building.
เบลลี่ผู้ จัดการยังกล่าวเสริม ว่าเรามีลูกค้า
We have a lot of children come and,
ที่เป็นกลุ่มผู้ ร่วมงานที่ต้องการหา
they do
กิจกรรมบางอย่าง
just do whatever they want because it's a safe space to do that.
ทำร่วมกัน ในลักษณะเพื่อกระชับความสัมพันธ์ภายในทีม
We've had elder.
I liked the freedom of getting messy. Prior to this, I was covered in paint before our interview,
บรูคบาชีมาทำกิจกรรมนี้พร้อมกับเพื่อนร่วมงาน
and I just really liked the opportunity of getting my hands dirty, being able to grow, and being able to
โดยอธิบาย ว่าชอบความ อิสระที่จะทำเลอะเทอะ อย่างไรก็ได้
make meaningful art with a team that made
เมื่อสักครู่ นี้เปื้อนสี ไปทั้งตัว ได้มีโอกาสเอามือจุ่มลงไปในสี สาดสี และสร้างงานศิลป์พร้อมกับเพื่อนในทีม มันเป็นอะไรที่เข้าท่า นอกจากนี้ Splatter Paint Room ยังให้บริการชั้นเรียนการปั้นและลงสีเครื่องปั้นดินเผาอีกด้วย ทั้งหมดนี้เพื่อมอบพื้นที่ปลอดภัยสำหรับการระบายความเครียด ผ่านความคิดสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนไปด้วยสีสันอย่างไร้ขอบเขต ผมคมสัน ศรีธนวิบุญชัย VOA รายงาน
ขอบคุณมากค่ะ คุณคมสันคะเราสองคนก็ได้ดูบรรยากาศแล้วก็คิดว่าเราไปดูหนังกันดีกว่านะคะ
อืม
เพราะว่ากิจกรรมค่อนข้าง จะต้องใช้ งานศิลปะกันมากทีเดียว อันนี้เราไป
ใช้ความคิดสร้างสรรค์
ใช่ เราไปเสพงานศิลป์ที่เขาผลิตมาให้แล้วดีกว่านะคะสำหรับอันดับหนังทำเงินประจำสัปดาห์ในตลาดหนังสหรัฐนะคะ
ครับ
พลังแห่ง Taylor Swift ก็ยังคงแรงดีไม่มีตกนะคะ แต่ว่ากำลังเจอกับคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อขึ้นมาหน่อยนะสัปดาห์นี้ เพราะว่า Killers of the Flower Moon นะคะภาพยนตร์เข้าใหม่ของผู้กำกับระดับตำนานมาร์ติน สกอร์เซซีเปิดตัวแรงเป็นอันดับ 2 นะคะ ในสัปดาห์แรกที่เข้าฉาย แต่ว่าหนังระเบิดพลังคอนเสิร์ต Taylor Swift The Eras Tour เนี่ยครองอันดับ 1 อยู่ทำรายได้ 31 ล้านดอลลาร์นะคะ แต่ว่าห่างไกลจากสัปดาห์เปิดตัวที่ยิ่งใหญ่ถึง 92 ล้าน8แสนดอลลาร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทีเดียวนะคุณทรงพจน์
อืม
อันดับ 2 ค่ะ ภาพยนตร์เข้าใหม่อย่างที่บอกไป Killers of the Flower Moon นะคะ
ครับ
หนังดราม่าฟอร์มยักษ์ ผลงานของมาร์ติน สกอร์เซซีนะคะ ได้พระเอกคนดีคนเดิมลีโอนาร์โด ดิแคปริโอควงนักแสดงรุ่นเก่าโรเบิร์ต เดนิโรค่ะมาวาดลวดลายในภาพยนตร์แนวระทึกขวัญอาชญากรรมอำพราง ในยุคต้นคริสตทศวรรษที่ 1920 คือภาพยนตร์ Killers of the Flower Moon สอบผ่านสำหรับคอหนังนะคะ เขาบอกว่าได้เกรด A- จาก Cinema Score นะคะ เปิดตัวด้วยรายได้ 23 ล้านดอลลาร์ในสัปดาห์แรกก็เป็นหนังทำรายได้เปิดตัวงดงามอันดับ 3 ของผู้กำกับวัย 80 กะรัตนะคะ แต่ว่าทุนสร้างเนี่ย 200 ล้านดอลลาร์นะ ก็ยังถือว่าห่างไกลอยู่
ก็ถือว่าเยอะ อืม
สำหรับค่าย Apple Studio นะคะ อันดับ 3 ค่ะก็เป็นหนังภาคต่อของหมอผีในตำนานค่ะ Exorcist the Believer ทำรายได้6ล้าน4แสนดอลลาร์ในสัปดาห์ที่ 3 ที่เข้าฉายนะคะ ก็เรียกว่ายิงยาวกันไปจนถึงฮาโลวีนกันเลยทีเดียว ส่วนอันดับ 4 ยังเกาะกันไม่ไปไหนนะสำหรับขบวนการฮีโร่สี่ขาน่าเอ็นดู Paw Patrol นะคะ The Mighty Movie เก็บเม็ดเงินต่อที่4ล้าน3แสนดอลลาร์ในสัปดาห์ที่ 4 ที่เข้าฉายนะคะ และอันดับ 5 ค่ะ ตกเป็นของ The Nightmare Before Christmas อาจจะฟังดูเอ๊ะคุ้นๆนะของทิมเบอร์ตัน
อืม
คือนำกลับมาฉายอีกครั้งในรอบ 30 ปี ก็ยังทำรายได้อยู่นะคะที่4ล้าน1แสนดอลลาร์ในสัปดาห์นี้ที่เข้าฉายค่ะ น่าสนใจทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าเข้าบรรยากาศของฮาโลวีนพอดิบพอดีด้วยนะคะ
ครับ
ส่งท้ายข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ค่ะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณทรงพจน์สุภาผลผู้รายงานสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนีธิกาญจน์คุณทรงพจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนีรารัตน์
แหมสาดสี ใน safe zone ถ้าเราไม่มีศิลปะพอเราเขาเป็นไอเดียลดโยนความเครียดทิ้งไปใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีไอเดียไม่มีศิลปะเราอาจจะเครียดเพิ่มขึ้น จนต้องไปดูหนังเหรอคะคุณนิติการ
ถ้าคุณธีรรัตน์ได้ชม คลิปวิดีโอรายงานของเราเนี่ยก็จะรู้ว่าบางช็อตเนี่ยก็คือคนเขามีความเป็นศิลปินอยู่ในหัวใจอยู่ในจิตวิญญาณจริง
อืม ก็ต้องสาดคือไม่ใช่แค่ว่าสาดเสียเทเสียไง
ใช่
สาดแล้วให้มันมีความเป็นศิลปะด้วย
ให้มันอยู่ในกรอบของภาพ
อืม
เขาเรียกอะไรนะตัวแผ่น เขาเรียกว่าแผ่นผ้าใบ
ใช่แผ่นผ้าใบแล้วก็คือคนเนี่ยยืนอยู่กันเยอะเลยในเข้าไปใช้บริการนี้ดังนั้นเวลาสาดเนี่ยก็จะต้อง
ใช่ ใช่
ค่ะ
เล็งดีๆ
เกรงใจเพื่อนด้วย
อย่าไปสาดโดนคนข้างๆเพราะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวคราวนี้เครียดกว่าเดิม
เครียดมากเพิ่มขึ้น
ก็กลัวเหมือนกัน
อ่าฮะ
ค่ะก็ดีกว่าบางร้านที่เคยเห็นในข่าวต่างประเทศบางร้านให้ไป ขว้างจาน
อ่
ใช่
ใช่ไหมคะ
า
ใช่
ขว้างข้าวของให้กระทบข้างฝาผนังแล้วมันก็ระบายความเครียดอันนั้นก็ไม่ได้ใช้จานต่อเนอะอันนี้สาดสีแล้วยังเห็นเป็นศิลปะใช่ไหมถ้าสาดสวย
ใช่ ใช
ยกเว้นสาดแล้วเป็นไม่สวยเป็นสาดเสียเทเสีย
่
อันนี้เป็นสำนวนหรือว่าเป็นคำตรงไปตรงมาค่ะสาดแล้วก็เสียไปเลยใช่ไหมคุณทรงพจน์
ประมาณนั้นฮะเราก็เคยรายงานเรื่องที่
ใช่ใช่
สถานที่ที่คุณธีรรัตน์บอกไปก็คือเข้าไปแล้วก็ไปทุบไปทำลายข้าวของบางทีก็มีทีวีมีอะไรก็ไปแล้วก็
ปาจาน ใช่
แต่ว่า หลายๆคนเขาบอกว่าเป็นการสนับสนุนความรุนแรงหรือเปล่า
ใช่
อืม
นะฮะเพราะว่าก็ไปทุบแทนที่จะได้
อืม
ไปทำลายข้าวของ
ระบายความเครียด กลับยิ่งทำให้ตัวเองเป็นคนรุนแรงมากขึ้นแต่ว่าอันนี้เป็นไอเดีย
ใช่
ใช่
อัน ศาสตร์สีนะไม่ใช่ศาสตร์เสียเนี่ยเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่า
อืม อืม
ไม่ได้เกิดการทำร้ายทำลายไม่ได้เกิดอะไรพลังที่ negative ดังนั้นเนี่ย
ใช่
ผมว่าน่าสนใจ
คือปล่อยความเครียดออกมาแต่ว่าได้ผลงานชิ้นใหม่ขึ้นมาถ้าจะบอกว่ามันเป็นงานศิลปะจากความเครียดนี่ก็อาจจะได้เหมือนกันนะพอออกมาอ๋อรู้สึกมันก็สวยดีเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ก็อาจจะหายเครียดแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่สวย <laughs> อัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี้ก็เป็นวิจารณญาณนะเพราะการเสพผลงานศิลปะมันจะใช้คำว่าสวยหรือไม่สวยเนี่ยมันก็ไม่ได้มันก็ต้องใช้หัวใจใช้ความเป็นศิลปินเนี่ยเสพผลงาน นะแล้วบางครั้งเขาก็บอกว่าเป็นกิจกรรมกลุ่มแบบว่าที่ทำงานรวม
ค่ะ
อืมอืมอืมใช่ใช่
ตัวกันไปทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นหนึ่งในไอเดียจริงๆถ้าที่เมืองไทยจะลองไปปรับใช้ก็ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าดูแล้วก็เลอะพอสมควรนะคะ
<laughs> แต่ถ้าคนมีแนวโน้มจะเครียดนะพอสาดแล้วไม่สวยเท่าเพื่อนแล้วก็ยืนมองแล้วพินิจพิเคราะห์นี่จะเครียดขึ้นไปอีก <laughs> ก็ไม่แนะนำให้คิดเยอะนะสาดไป่แต่ว่าวันฮาโลวีนนี่จะเตรียม
ใช
prop เตรียมอุปกรณ์ประกอบฉากเป็นอะไรนะฟักทองสี
โอ้โห
อ๋อ
ผมคุณนิติการสวยอยู่แล้วเนี่ยจะมีสีอื่นอีกไหมคะ
<laughs> นี่
สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าเลย
อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะฮะว่าเราจะมีอะไรที่จะมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอาจจะไม่มีก็ได้หรืออาจจะมี
อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวรอ
อาจจะมาแบบว่าดิฉันคือโดนสาดสีมา
เอาละค่ะ
ครับ
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ได้ค่ะ ติดตามกันต่อ
La Voz de América presenta.